ค่ะเพื่อนๆ Kru Jai จะทำอาหารเช้าง่ายๆนะคะ อันนี้คือไข่หนึ่งใบเอามาตีๆนะคะเพื่อนๆ แล้ว Kru Jai จะใส่ตัวนี้นะคะ ก็คือเกลือดำ เกลือดำฮิมาลายันนะคะ ใส่ไปนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ใส่นิดเดียวนะคะ ใส่ครึ่งช้อนชานะคะเพื่อนๆ จะใส่เกลือดำฮิมาลายันนะ หิมาลัยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ เกลือดำ เราก็ตีตีตีค่ะเพื่อนๆ อันนี้ Kru Jai จะกินอ่า ขนมปัง ขนมปังนะคะ นำขนมปังหนึ่งแผ่นค่ะเพื่อนๆ หนึ่งแผ่นไปชุบไข่นะคะ ชุบไข่ แบบนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ย เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปปิ้ง ปิ้งกับกระทะนะคะ แต่จะไม่ใส่เนยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ Kru Jai จะไม่ใส่เนยนะคะ เราก็เอาไปปิ้งกับกระทะกันนะคะ พอเขาร้อนให้เขาร้อนนะคะเพื่อนๆ Kru Jai ก็จะเอาขนมปังลงไปปิ้งค่ะ ปิ้งแบบนี้เลยนะคะ แค่ก็เบาไม่ได้ อันนี้ไม่ใส่เนยนะคะ นะคะ ถ้าคนอื่นว่าอร่อยแล้วเราไม่ชอบเราก็ไม่กินนะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือแล้วแต่คนชอบเลยถ้าอาหารนี่นะคะ เราอยากทำอะไรเราก็ทำเราอยากใส่อะไรเราก็ใส่เลยแหละนะคะ ถ้าเพื่อนชอบกรอบเพื่อน เพื่อนก็ต้องทำให้แห้งกว่านี้นะคะ แต่ Kru Jai ชอบแบบนี้ สองแผ่น ค่ะเพื่อนๆ อาหารเช้า ขนมปังสองแผ่น แต่ก็คงกินไม่หมดหรอก เพราะว่าไข่หนึ่งใบ ไข่หนึ่งใบ พอเราเอาขนมปังไปชุบ ไข่จะเหลือ Kru Jai ก็เสียดายไข่ ถ้าเราเก็บไว้เราก็ทิ้งใช่ไหมคะ Kru Jai ก็เลยชุบสองแผ่น พอชุบสองแผ่นแล้ว พอเราจะกินอีกแผ่นหนึ่งตอน ตอนบ่ายหรือตอนอะไรอย่างเงี้ย เราก็แค่เอาเข้าเวฟแค่นั้นเองค่ะเพื่อนๆ อันนี้นะคะ อาหารเช้าง่ายๆ Kru Jai อุ้ยภูมิใจ แข็งแรงในที่นี้หมายถึงแข็งแรงด้านจิตใจนะคะ เรื่อง เรื่องการช่วยเหลือ เรื่องการทำบุญอะไรอย่างเงี้ย Kru Jai ก็ทำตลอดอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเราจะรอให้เรารวยร้อยล้านพันล้านอย่างเขา อ่า เราถึงช่วยอย่างนี้เราก็คงไม่มีโอกาสช่วยเขานะ ดังนั้นก็คืออะไรที่ช่วยได้ก็ช่วย อะไรที่ช่วยได้ก็ช่วย แต่เรื่องจิตใจนี่ก็คือต้อง ต้องโฟกัสที่ให้ตัวเองสบายใจก่อนนะคะ เพื่อสุขภาพร่างกายของเราเพราะจิตที่ดีก็จะนำพาให้ร่างกายดีด้วยนะคะเพื่อนๆ ดังนั้นโฟกัสที่จิตให้จิตเราดีก่อนนะคะ อันนี้มันร้อนอยู่ไหมอะเพื่อนๆ กินหนึ่งชิ้นนะคะเพื่อนๆ สวยงามนะเนี่ย ฝีมือเหมือนกันนะคะ ง่ายๆไม่ใส่เนยนะคะ ใส่เนยเมาหัว อร่อยค่ะ อร่อย เห็นไหมคะ ง่ายๆเราทำกินเองได้ เสร็จเป็นหนึ่งมื้อ โดยที่เราไม่ต้องซื้อข้างนอก ถ้าเพื่อนๆชอบอะไร ซอสมะเขือเทศก็ใส่ก็ได้ มีแต่ไม่ใส่ ชอบกินแบบนี้ อาหารเช้าง่ายๆ ส่งพลังดีให้ตัวเอง ส่งพลังความคิดดีๆให้เพื่อน ไม่โกรธไม่เกลียดใคร ถ้ารู้ตัวว่าโกรธก็รีบให้หาย รีบหาย รีบทำให้หาย ต้องมาโกรธนาน หัวใจทำงานหนัก โกรธนานหัวใจบีบตัวแรง เฉียดหัวใจ อันตรายนะคะ แค่ไหนแค่นั้นแต่ทำดีที่สุด ณ เวลาที่ยังรู้สึกตัวแล้วก็มีลมหายใจค่ะเพื่อนๆ คิดแค่นี้นะคะ ลูกสองคนเรียนจบแล้วมีงานทำแล้ว ชีวิตต่อไปก็คือเป็นของ Kru Jai ไหว้พระสวดมนต์ คิดดีทำดี ส่วนใครจะว่าเราไม่ดีก็ช่างเขานะคะ เสร็จแล้ว อร่อยมาก น่าเชื่อ มีฝีมือ <laughs> มีฝี มีฝีมือในการดูแลตัวเอง ตัวเองชอบอะไรก็กินอันนั้นนะคะ เพื่อนๆ สำหรับอันนี้เหลือเอาไว้กินตอนบ่ายแล้วกัน ค่ะเพื่อนๆ อย่าให้ค่ากับคำพูดของคนอื่น ถ้าคนอื่นว่าเราไม่ดี ไม่ใช่ว่าเราเป็นคนไม่ดี ถ้าคนอื่นว่าเราดี ไม่ใช่ว่าเราดีนะคะ เราดีด้วยใจเราเอง เราคิดว่าเราดีที่สุดแล้ว เราทำดีที่สุดแล้ว สำหรับทุกๆเรื่องในชีวิตที่เราเกิดมานะคะ เราจะดึงดูดอะไรที่เหมือนกับเรานะคะ แล้วก็สิ่งที่เราไม่ชอบเขาก็จะห่างๆออกไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ดูแลตัวเองนะคะทุกคน สำคัญที่สุดคือสุขภาพร่างกายแข็งแรง ถ้าคุณไม่มีโรคนั่นแหละคุณได้ลาภอันประเสริฐแล้ว คุณรวยที่สุดในชีวิตแล้วนะคะ ในชีวิตของคุณถ้าคุณ ไม่มีโรคเลย อันนั้นคือสุดยอดของมนุษย์เลยนะคะ คุณเกิดมานี่สุดยอดจริงๆนะคะ ดังนั้นภูมิใจสิ่งที่สิ่งที่คุณได้มา Kru Jai ก็ภูมิใจสิ่งที่ Kru Jai ได้มา ทุกอย่างเป็นการเรียนรู้ ขอบคุณพ่อ ขอบคุณแม่ ขอบคุณ ที่พ่อแม่ให้การศึกษา ขอบคุณที่พ่อแม่ เลี้ยงดูมาอย่างดี ตามวิถีชีวิตบ้านนอกของเรานะทำให้เราแกร่ง เราเกิดบ้านนอกเราเกิดมายากจนทำให้ชีวิตเราแกร่ง ในอนาคตถ้าเราจะไม่มีอะไรเลย เราก็ไม่ได้ทุกข์ไม่ได้เครียดจนฆ่าตัวตาย เราก็เออเราเกิดมาเราก็ไม่ได้มีอะไรเราเกิดมาตามท้องทุ่งใช่ไหมคะ ค่ะฝากข้อคิดดีๆนะการดิ้นรนดิ้นรนมากเกินไปก็เบียดเบียนตัวเอง ดิ้นรนมากเกินไปก็เบียดเบียนคนรอบข้าง เราทำดีที่สุดในสิ่งที่เราทำได้นะคะ ขอให้ทุกคนสำเร็จทุกสิ่งที่หวัง แล้วก็ลงมือทำถึงจะสำเร็จนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามกันมา ด้วยดีตลอดมานะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย